เอาเลยครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะพาทุกคนไปรับของฟรีอีกแล้วครับผมและของฟรีในคลิปวิดีโอนี้ก็เท่มากๆด้วยเช่นกันนะครับผมนะจะเป็นอะไรนั้นและวิธีการรับทำอย่างไรได้บ้างครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยฮะแต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนั้นครับผมขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับหากกดไลค์แล้วเราไปชมกันเลยครับ และ map ที่เราจะไปทำภารกิจรับไอเทมฟรีกันในวันนี้นั่นก็คือ Chipotle Boorito Maze นั่นเองวู้โอเคครับผมทุกคนนะทุกคนพิมพ์ชื่อ map เสร็จแล้วก็กดจอยเข้าไปใน map ได้เลยนะครับผมแต่สำหรับใครที่ขี้เกียจพิมพ์นะฮะก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เช่นกันครับผมได้ทำการทิ้งลิงก์ map เอาไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม พอเรากดจอยเข้ามาใน map แล้วนะครับคุณผู้ชมฮะเราจะเจอความ lag ระดับ 300% นะครับผม <laughs> lag มากแบบนี้นะครับนะโอเคไปทำภารกิจรับไอเทมฟรีกันดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับให้เราไปคุยกับเจ้าโครงกระดูกที่อยู่ด้านหน้าเขาวงกตเหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าเขาวงกตเนี่ยไม่เหมือนเดิมนะเขาวงกตกับไอเทมจะถูก reset ไปในแต่ละวันนะครับถ้าคุณผู้ชมดูคลิปนี้อยู่อยากได้ไอเทมชิ้นนี้ก็ต้องเข้ามาทำในวันนี้นะครับผมถ้าวันถัดไปเนี่ยก็จะไม่ได้แล้วนะของฟรีมันจะเปลี่ยนไงนะครับผมนะจะอยู่ได้แค่วันเดียวนะครับก็กด play ไปนะครับผมแต่ว่า monster ที่อยู่ในเขาวงกตก็ยังคงเหมือนเดิมนะฮะโอเคไปฮะผมมีเทคนิคนะครับทำให้เรา lag น้อยลงมานะครับผมก็คือว่าให้เราเดินแค่มุมเดียวนะครับอย่าไปเดินตรงกลางนะครับถ้าเราเดินตรงกลางเนี่ยแสงฟักทองเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมแสงแบบนี้ฮะมันจะเกิดทั้ง2อันเลยอะถ้าไม่เชื่อดูนะคอยดูนะผมเดินตรงกลางนะฮะสังเกตฟักทองดีๆนะครับทุกคนเห็นไหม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 ฮะคือแสงฟักทองมันเกิดทั้งสองฝั่งแบบเนี้ยนะครับผมเวลามันเกิดเนี่ยมันจะทำให้เราแหลกนะครับผมแล้วก็ระวังแม่มดด้วยนะว้าวทำไมแม่มดตาเหลือกแบบนั้นน่ะและดูเหมือนว่าแม่มดจะ AFK โอเคน่ารักมากนะครับแม่มดบัก <laughs> โอเคไปฮะตามทางมาเรื่อยๆนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับเราจะเจอข้าวโพดนะครับเลี้ยวขวาไป เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาปึ๊บว้าวมีมนุษย์หมาป่าด้วยเอาไงถ้าเราเก็บพริกแล้วก็ปุ๊บไปได้นะโอเคผมจะเก็บพริกแล้วก็อ๋อเตือนเพื่อนไม่ อ้าว เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมเหยียบหัวมนุษย์หมาป่าแล้วไม่ตายเหรอ <laughs> เกิดอะไรขึ้น นะฮะหนีมนุษย์หมาป่ามาได้ตรงนี้เลี้ยวขวานะครับผมจะเจอจุด checkpoint จุดที่1นะครับก็เก็บจุด checkpoint ไปเนี่ยเห็นปะ lag เลยอ่ะพอเดินตรงกลางปุ๊บ lag เลยอ่ะผมขอไปมุมเดียวก็แล้วกันนะฮะไปฝั่งขวานะฮะโอเค checkpoint เสร็จแล้วมาฝั่งขวานะครับเลี้ยวขวาตามทางมาเรื่อยๆครับคุณผู้ชมฮะเลี้ยวขวาอีกหนึ่งรอบครับเลี้ยวซ้ายครับตรงนี้จะเจอทางแยกซ้ายหรือขวาให้มาขวานะครับคุณผู้ชมจะเจออะโวคาโดนะครับเก็บมาครับผมปุ๊บเนี่ยจะได้ buff กระโดดสูงนะฮะ5วินะครับไม่กระโดดหรอกโอเคโอ้ว้าวว้าวว้าว jack o'lantern ยืน AFK อีกแล้วโอเคงั้นไป <laughs> เลี้ยวขวาครับคุณผู้ชมฮะเมื่อกี้มีแจ็คอยู่นี้เลี้ยวขวานะจะเจอพริกนะครับผมโอเคตรงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายด้านหน้าพริกนะตรงพริกตรงนี้นะครับผมเลี้ยวขวาโอเค เลี้ยวซ้ายตรงนี้ตามทางมาเลยฮะเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวขวาอีกหนึ่งรอบจะเจอจุด checkpoint ตรงนี้พร้อมกับความ lag ระดับ 300% นะครับผมโอเคหายแล้วหายแล้ว ค่อยๆไปก็แล้วกันนะครับโอเคจุด checkpoint จุดที่2นะครับผมตรงไปเรื่อยๆนะครับเลี้ยวขวาครับผมตามทางไปเลยรู้สึกว่าคลิปนี้นี่จะเลี้ยวขวาเยอะมากเลยนะขอเลี้ยวซ้ายบ้างได้ไหมโอเคโอ้ lag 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 เลี้ยวขวาตามทางมาคุณผู้ชมด้านหน้าจะเจอพริกนะฮะผมไม่เก็บพริกนะเพราะว่าแค่นี้มันก็ lag พอแล้วนะครับใครที่ lag มากๆเนี่ยก็ไม่ต้องเก็บก็ได้นะไอ้พวก buff พิเศษนะครับไม่จำเป็นเนาะส่วนใหญ่เพื่อนเขาก็ลาก monster ให้เรา AFK อยู่แล้วนะฮะโอเคไปตรงไปเลี้ยวขวาตามทางไป ว้าวดูเหมือนว่าใกล้เจอทางออกแล้วนะครับเลี้ยวขวาตามทางไปเรื่อยๆนะครับเราต้องเจอจุด checkpoint จุดที่3ก่อนนะครับผมเนาะแสดงว่าเราใกล้ถึงทางออกแล้วฮะแต่ว่าเรา2จุดอยู่เลยใช่ปะ โอเคตรงนี้เป็นทางแยกนะครับไปทางขวานะครับจะมี Jack O'Lantern อยู่ AFK ป่ะเนี่ยไม่รู้แหละไปก่อนแหละไปก่อนแล้วแล้วก็เลี้ยวขวาตรงมะเขือเทศตรงนี้เก็บมะเขือเทศมา play safe เอาไว้ล่องหน10วิโอเคนี่จุด checkpoint จุดที่3ครับผมเก็บจุด checkpoint มานะฮะแล้วก็ตรงมาแบบนี้จะเจอทางแยกนะครับให้เราเลี้ยวซ้าย ได้ซ้ายแล้วได้ซ้ายแล้วนะฮะหลังจากขวามานานนะครับตามทางไปเรื่อยๆครับ เก็บมะเขือเทศมาโอเคแล้วก็เลี้ยวซ้ายตามทางไปเลยอันนี้ไม่งงนะฮะเพราะว่าไม่มีทางแยกนะครับผมแล้วก็เลี้ยวขวามานะฮะเลี้ยวขวาตรงไปเฮ้ยทำอะไรอ่ะ ว้าว ว้าว <laughs> ทำได้ไงอ่ะสูตรโกงเกมนะครับผมนะปีนกำแพงน่ารักมากฮะสุดท้ายนายก็ลงมาเมื่อสักครู่นี้เพื่อนเราโอ้เจอแม่มดเดี๋ยวนะฮึบฮึบ เลี้ยวซ้ายฮึบนี่นะเจอแม่มดแล้วก็เลี้ยวซ้ายมาโอ้เจอทางตันไม่ใช่นะ กลับไปกลับไปโอเคเจอแม่มดแล้วก็มาทางนี้นะคุณผู้ชมนะขวาของแม่มดนะฮะ จุด checkpoint โอ้มันไล่มาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเจอข้าวโพดโอเคไปตรงข้าวโพดเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับผมเจอแม่มดเมื่อสักครู่นี้เนี่ยหนีแม่มดมาเลี้ยวมาตรงข้าวโพดนะฮะแล้วก็ตรงไปหวังว่าถูกทางนะผมจะไม่พาคุณผู้ชมงงใช่ไหม ตรงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็โอ้ว้าวมะเขือเทศโอเคผมจะไปตรงมะเขือเทศเลี้ยวซ้ายนะครับคุณผู้ชมซ้ายเสร็จปุ๊บมาขวา ขวาเสร็จแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆแบบนี้แล้วก็เอาไงดีเอาไงดีเฮ้ยเหมือนมีคนอยู่ด้านหน้า งั้นก็ ไปเลยขวามาครับผม ขวามาแล้วก็ยังไง ยังไงทางตันเปล่าเพื่อนเพื่อนพามั่วเปล่าเฮ้ยเฮ้ยผมตามเพื่อนนะคุณผู้ชมนะ <laughs> ใครดูคลิปนี้อยู่ก็ตามผมอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมนะโอเคแล้วก็เลี้ยวซ้าย อย่าบอกว่าทางตันโอ้ว้าวเลี้ยวซ้ายไม่ตันครับผมแล้วก็เลี้ยวซ้ายใช่ไหม แล้วก็ตันหรือเปล่าเพื่อนกลับมาแบบนี้ก็น่าจะตันนะฮะนะโอเคมาขวาครับคุณผู้ชมแล้วก็ตันไหม ตันไหมเนี่ยโอ้ไม่เหลือนะ แล้วมีการ reset หนีด้วยเดี๋ยวนะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ my god เดี๋ยวนะพวกนายจะพาฉันมั่วไม่ได้นะผมไม่น่าตามเขามาเลยแล้วดูเหมือนว่าเขาจะใช้สูตรโกงเกม <laughs> เฮ้ยเพื่อนดีๆสิเดี๋ยวนะผมขอดูตรงนี้แป๊บหนึ่ง โอเคตรงนี้เป็นทางตันนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนฮะเอาเป็นว่าใครดูคลิปนี้อยู่ฮะอย่าเพิ่งมาตรงนี้นะครับกลับไปที่เดิมก่อนนะฮะ โอเคเพื่อนอย่ามาไม่ใช่ ออกมาก่อนกลับมาตรงนี้ก่อนเมื่อสักครู่นี้เราเจอแม่มดใช่ไหมเราต้องย้อนกลับไปตรงแม่มดคุณผู้ชมนะฮะขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับผมโอเคย้อนกลับไปแป๊บหนึ่งนะ โอเคเราย้อนกลับมาถึงทางแยกตรงนี้ก็แล้วกันเนาะพอผ่านแม่มดมาเนี่ยเราเจอทางแยกตรงนี้นะให้ทุกคนมาทางซ้ายนะครับเมื่อกี้เราไปขวาใช่ไหมนะให้มาซ้ายนะฮะโบราณว่าขวาร้ายซ้ายดีเนี่ยครับว้าวนี่ไงโอ้โหจุด checkpoint ก็อยู่ตรงนี้จุดที่4อ่ะทำไมเราไม่มาซ้ายตั้งแต่แรกเราก็เห็นอยู่มองทะลุกำแพงนะฮะโอเคทีนี้ก็ไปต่อเลยฮะ แล้วก็ยังไงตามเพื่อนไหมอ่ะเชื่อใจอีกหนึ่งรอบนะครับผม <laughs> ขวามาปื้อตรงมาฮะตามทางมาเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ยังไงฮะขวาไหม ขวาจะเจอทางออกไหมเนี่ย รู้สึกกลัวกลัวทางตันยังไงไม่รู้ฝั่งซ้ายเนี่ยตันแน่นอนเพราะฉะนั้นอ่ะไปนะฮะขวามาฮะ ตามเจ้าตัวฟอยไป ฟอยรอด้วยตามทางไปเลย ปุ๊บจะเจอพริก1เม็ดแล้วก็ว้าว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 ตรงนี้น่าจะใกล้ผ่านแล้วผมว่านะ ปุ๊บ พอมาตรงนี้เสร็จปั๊บเข้าซ้ายแบบนี้ แล้วก็ยังไงจุด checkpoint อยู่ด้านหน้าหรือเปล่าใช่ไหม ผมตามเพื่อนเพื่อนไปไหนอะ เพื่อนไปไหน ตามฟอยไปก็แล้วกันนะครับอย่ายืนนิ่งเลย <laughs> ยืนนิ่งแล้วรู้สึกกลัวๆเหมือนจะเป็นทางตันนั่นไงถูกต้องนะครับผมนะเป็นทางตันนะครับคุณผู้ชม ย้อนกลับไปใหม่นะครับแต่ไม่ต้องกลับเยอะนะใครมาตรงนี้ตามผมแล้วไม่ต้องกลับเยอะนะฮะ พอมาตรงนี้เสร็จปุ๊บ มาขวา ขวาเสร็จปุ๊บแล้วก็ว้าวทางออกอยู่ตรงนี้นี่เองวู้เรียบร้อยนะฮะนิดเดียวนะฮะย้อนมานิดเดียวก็เจอทางออกแล้วโอเคทีนี้ให้เราคุยกับเจ้าโครงกระดูกที่อยู่ด้านหน้านะครับ นี่ครับผมไอเทมฟรีนะครับผม Chipotle Hat นะฮะเราก็กดรับมานะครับส่วน2อันนี้เป็นอะไรอ๋อเป็นแว่นตานะครับผมนะใครชอบก็จัดได้นะฮะของผมเนี่ยรู้สึกเฉยๆนะแว่น2อันนี้นะครับโอเคกดออกฮะทีนี้ย้อนกลับไปดูของฟรีในกระเป๋าเรานะครับคุณผู้ชมฮะว่าเข้ากระเป๋าแล้วหรือยังนะครับ นี่ครับผมก็จะเป็นหมวกน่ารักน่ารักแบบนี้นะฮะส่วนใหญ่แล้วหมวกทรงเดียวกันแบบนี้ของทาง Roblox จะทำออกมาเยอะมากนะครับผมนะก็จะมีการเปลี่ยนโลโก้นะฮะเปลี่ยนทรงนิดหน่อยนะฮะนะผมใช้คำว่านิดหน่อยนะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นทรงหมวกแก๊ปแบบนี้แหละนะครับคล้ายๆกันเกือบทั้งหมดเลยนะครับผมนะก็น่ารักดีนะครับเท่ไปอีกแบบดีนะครับผมนะต้องเข้ามาเก็บไว้นะครับผมเพราะว่าสิ้นสุดกิจกรรมแล้วไม่มีนะครับบอกไว้ก่อนเลยนะ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับของฟรีในคลิปวิดีโอนี้ถูกใจเพื่อนๆกันหรือเปล่าครับและถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ยังไงเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบาย